สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์อากาศเริ่มดีแล้วนะคะ บ้านไหนเนาะที่หนาวแล้วก็อย่าลืมห่มผ้ากันนะคะ วันนี้นะจะมีแนวทางนะคะ ของชุดตัวเลขเอามาฝากกันนะสำหรับใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่ว่างวดนี้นะคะ ตัวไหนจะเอาตัวไหนไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดีนะคะ เดี๋ยวมาชมคลิปของจ๋าแล้วก็เอาไปลุ้นโชคกันงวดนี้นะคะเขาให้หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะส่วนถ้าหากเป็นเลขตัวเดียวอ่ะเลขล่างตัวเดียวอ่ะเขามีเน้นมาด้วยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ ส่วนเลข3ตัวงวดนี้ confirm นะคะ หลายชุดมากที่จัดมาให้ ส่วนอีกหนึ่งชุดที่ว่าเด็ดนะคะ นั่นก็คือทะเบียนรถนายกนะคะงวดนี้ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ทะเบียนรถนายกนะ มาดูกัน ซึ่งนายกนะคะจะลงพื้นที่ไปที่ภาคใต้นะคะ สุราษฎร์ภูเก็ตนะคะ กรุงเทพ เดี๋ยวเรามาดูกันว่างวดนี้นะคะ ทะเบียนรถนายกอ่ะจะเด็ดบ้างไหมงวดนี้อาจารย์ก็ให้มานะคะ เอาไว้ให้ไปลุ้นกัน อาจารย์ให้มานะคะ ทีแรกว่าจะไม่ลงแต่อาจารย์บอกว่าไม่ได้ต้องลงนะคะ เพราะว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆอ่ะมีโชคกัน <coughs> ขออภัยนะคะมาเริ่มกันนะคะงวดนี้ สำหรับเลขงวดนี้นะคะ หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลด่วนเลยนะคะ ต้องหาให้ได้นะ นั่นก็คืองวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 นะคะ โดยอาจารย์ต้นพารวยงวดนี้นะคะ เต็มๆเลย เต็มๆนะคะ นั่นก็คือทั้งหมดนะ จะมี 4 ชุดนะคะ เป็นคู่โต๊ดกันคือคู่กลับให้เลยนะคะ นั่นก็คือ 5665 6886 นะคะ 8778 แล้วก็ 9779 นะคะ อันนี้ชุดของอาจารย์ต้นพารวย ก็อยากรวยก็ลองดูนะคะ ชุดนี้นะคะ ตัวเดียวเด่นๆเลย 16 พฤศจิกายน 63 ล่าง 26 นะคะ วิ่งตัวเดียว ถ้าหากจะวิ่งตัวเดียวก็วิ่ง 2นะวิ่ง 2 ได้นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวหลายท่านถามมานะคะว่าจ๋ามีเลขชุด 3 ตัวแล้วหรือยัง ตอนนี้นะคะจ๋าที่จ๋าดูข้อมูลมานะ 3 ตัวงวดนี้จะเด่นมานั่นก็คือ 650 ถ้าเป็นคู่โต๊ดก็อย่าลืม 6 กลับนะคะ แต่ถ้าเขาถามมานะว่างวดนี้เด่นเด่นเด่นเลยนะคะ น่าจะเป็น 650 ถ้า 650 แล้วถ้าตัดเป็นชุด 2 ตัวนะ ก็อย่าลืมนะคะ 65 50 แล้วก็60 นะ อันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ บางท่านนะคะอาจจะแบบว่า 650 นะ ก็เอา 50 ก็พอละ นะคะ อันนี้ จ๋าเขาบอกไว้นะคะว่าเอาให้หมดนะคะ เอาให้หมดดีกว่ากันไว้เลยนะคะ ก็ทั้งหมดเลยนะคะที่จ๋าให้เพื่อนๆดูนะ มันจะเป็นเลข650 สะส่วนมากนะ สะส่วนมากนะคะ ที่เขาให้มาในงวดนี้ มัน ถามถึงตัวจ๋าเองนะ ถามถึงตัวจ๋าเองจ๋าก็ ถามว่าชอบไหมงวดนี้จ๋าชอบ6นะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเขาเรียกว่า ตัวที่จ๋าชอบนั่นก็คือ6แต่ถ้าเป็นสูตรคำนวณหรือว่าเจ้าไหนที่ให้มาเด็ดๆอ่ะส่วนมากก็จะเป็น5กับ6แต่ถ้าเป็นเลขที่จ๋าอยากได้ลอตเตอรี่มากในตอนนี้นะคะนั่นก็คือ28อ่ะที่จ๋าอยากได้มากที่สุดตอนนี้นั่นก็คือ28นะคะอยากได้สุดๆเลย แต่ยังไม่เห็น <laughs> ยังไม่ได้ซื้อเลยแล้วก็ยังไม่เห็นนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ออกตลาดเนาะก็ถ้าหากมีดวงนะคะจ๋าก็อยากให้ มีคนเขาเรียกว่าอะไรนะขายลอตเตอรี่เล่เข้ามาเลยเข้ามาในบ้านนะคะก็คือว่าใครที่ อยากขายนะเข้ามาหาเลย <laughs> ซื้อแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้นะ ยังไม่ได้สักใบเพราะไม่มีใครเข้ามาเพราะว่าจ๋าก็ไม่ได้ออกตลาดนะคะอ่ะต่อมานะคะเลขชุดต่อมาเนี้ย จ๋าจะบอกนะคะว่า เขาฝันเนาะฝันว่าไปจุดธูปในป่านะคะ แล้วธูปคนละ3ดอกนะแต่เห็นธูปมีเลขดำ อันเนี้ย ถ้าตาม เรื่องราวอ่ะมันก็เป็นเลขที่น่าลุ้นเลยนะคะ อ่ะ วันนี้วันพระด้วยนะ จุดธูปในป่าธูปคนละ3ดอกแล้วก็มีเลขสีดำนะคะในธูปนั่นก็คือ393นะ393นะคะอันนี้จะเป็นเลขในธูปในฝันนะคะต่อมานะคะหลายท่าน ถามมานะคะ แฟนพันธุ์แท้ของนายกนะแฟนพันธุ์แท้นะคะทะเบียนรถนายกนะคะ ไปสุราษฎร์ก่อนเอาง่ายๆเนาะตอนนี้ไปสุราษฎร์วันที่ 2-3 พฤศจิกายนนะคะเยือนแดนใต้สุราษฎร์ภูเก็ตนะคะ รถนายกนะคะนั่นก็คือใช้ทะเบียนนะคะ6กล6กล7492นะ7492นะคะ6กล7492อันนี้ไป สุราษฎร์ภูเก็ตนะไปสุราษฎร์ภูเก็ตนะคะ ดังนั้นนะ ทะเบียนนะคะ เราจับออกมาก็จะได้492นะ674 674นะคะแล้วก็492ก็อย่าลืม749ด้วย อันเนี้ยนะคะคือว่าแยกออกมาให้เลย ต่อมานะคะต่อมา นายกนะคะไป ทะเบียนรถของนายกที่ไปสักการะอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีศรีท้าวศรีสุนทรนะคะ ทะเบียนรถที่ใช้นะคะนั่นก็คือกท5522เบิ้ลไหมไม่รู้เราต้องรอลุ้นกันต่อนะคะ5522นะอันนี้จะเป็นทะเบียนรถที่ไปสักการะอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรี ท้าวศรีสุนทรนะคะย่าโมนะ ต่อมานะคะต่อมาเลขนี้นะคะ เลขดังนะคะนายกลงพื้นที่ภูเก็ต2วัน ลงพื้นที่ภูเก็ต2วันก็ใช้ทะเบียนรถ5522นะคะ5522ส่วนนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะนั่นก็คือทั้งหมดเลยเอารวมทั้งหมดนะคะนั่นก็คือจะไปสัญจรที่แดนใต้เนาะสุราษฎร์ธานีภูเก็ตนะใช้ทะเบียนรถนะคะ6กล7492ส่วนไปสักการะท้าวเทพสุรนารีท้าวศรีสุนทรนะคะกษัตรีของเรานะคะนั่นก็คือ5522เนี่ยมันจะเป็นชุดนี้ส่วนถ้า522ถ้าตัดนะก็จะเป็น552กับ522อย่าลืมนะคะ55กับ22เบิ้ลหรือเปล่าเราไม่รู้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะคะทุกอย่างเกิดขึ้นได้อยากเตือนไว้เนาะอยากเตือนเพื่อนๆไว้นะคะต่อมา งวดนี้อาจารย์ให้มาแค่นี้นะคะตอนแรกนะก็กะว่าจะไม่ลงแล้วแหละแต่ว่าอาจารย์บอกลงไปเถอะเผื่อเพื่อนๆจะมีโชคนะคะ ตัวเลขที่ให้มานั่นก็คือ57กับ97นะคะ57 97นะ3ตัว357กับ397อันนี้นะคะก็คือว่าเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวเลขนะคะมันเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชค จ๋าก็อยากให้เพื่อนๆเขาเรียกว่า เก็บไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันดีกว่าเนาะเพราะว่ามันก็มีหลายเรื่องราวหลายตัวเลขนะคะแล้วก็หลายที่มา เดี๋ยววันนี้นะคะไปขึ้นมาขามเพื่อนๆรอดูคลิปของจ๋านะก็คือว่า จ๋าจะให้โชคด้วยนะคะเดี๋ยวจ๋าจะให้โชคเพราะว่าจ๋าก็ เมื่อวานตกต้นมะขามไป2รอบนะคะตกต้นมะขามไป2รอบก็ขาบวมนะคะเดี๋ยววันนี้จะไปอีกรอบนะคอยดูนะคะเพราะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรการทำงานนะมันก็มีความเสี่ยงสูงนะคะการเสี่ยงโชคก็เหมือนกันความเสี่ยงสูงจะเยอะเหมือนกันนะคะยังไงจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ให้โอกาสจ๋าในการแก้ไข ในทุกๆเรื่องนะคะทั้งเรื่องมะขามแล้วก็เรื่องการให้โชคเนาะเอาไว้เป็นแนวทางแค่นั้นนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกคนเลยสวัสดีค่ะ